นางลูกชิ้น คนละคนกัน
คนละคนนะ วันนี้สวยขอสักหน่อยสิ เจ้าพี่แสงก็มาเพคะ เจ้าพี่จะไปไหนแล้วเพคะ
อ้าว เป็นอะไรพี่อาลิ้นเนี่ย
ลิ้นเป็นร้อนไหม
หน้ากลับไปเป็นอีนางลูกชิ้นมึง
เจ้าพี่
ว่าไงเรวดี
เจ้าพี่กำลังไปไหนแล้วเพคะ
พี่เพิ่งจะกลับมาจากแผ่นดินลานนาไทย แต่ว่าตอนนี้นะพี่แสงคำเมืองได้รับคำสั่ง จากพระบิดาพญาผานอง ให้พี่ยกกองทัพเหยียบย่ำสู่แผ่นดินลานนาไทย พี่ไม่มีเวลามากพี่ต้องขอตัวกลับ
เดี๋ยว ไม่มีเวลาได้ยังไง หม่อมฉันเลเลวดีเนี่ย มาทวงคำมั่นสัญญาไงเพคะเราไปพักคู่มั่นกันแล้วมันได้กำหนดแล้วที่ต้องแต่งงานกันนะเพคะเจ้าพี่แสงกับเมืองอ่ะหม่อมฉันรอนานแล้วเนี่ย
รอนานแล้วยังไง
ใช่เอ้าก็ไม่เห็นใจของฉันเลยเหรอหม่อมฉันรอนานแล้วรอแล้วรอเล่ารอจนแห้งไปหมดแล้ว
อ้าว ถ้าแห้งก็น้ำหยอดก็สิ
ไอ้ หัวใจแห้งห่อเหี่ยวนั่งรออยู่คนเดียว
ก็นั่นแหละก็ได้เติมใจบ้าง
เรวดี
พี่คะ
เรื่องของเราทั้งสองคนเนี่ย เจ้าคงต้องรอไปก่อนตอนนี้พี่ไม่มีเวลาแล้วพี่จะต้องยกกองทัพ
อ้าว ไม่ เจ้าพี่
เจ้าต้องการอะไรฮะเรวดี
เจ้าพี่จะไปทำศึกเหรอไหมคะ
พี่จะไปทำศึกทำสงคราม
ถ้าเช่นนั้นเนี่ยหม่อมฉันเรวดีเนี่ยก็ขอติดตามไปด้วยนะเพคะ
เรวดี
อ้าว
เจ้าเป็นหญิง ไม่ใช่ชาย
หม่อมฉันเป็นห่วง
เจ้าจะออกศึกสงครามได้อย่างไรกันเจ้ารู้หรือเปล่า
โอ้ย
ว่าการทำศึกทำสงครามเขาต้องขี่ม้าขี่ช้างเพื่อทำศึก
แหม
แต่ว่านี่เจ้าเป็นหญิงน่ะเจ้าจะไปได้เหรอ
เจ้าพี่เนี่ย รู้จักเรวดีน้อยไปซะแล้วเรวดีเนี่ยทำได้ทุกอย่างเลยรู้ไหมไม่ว่าจะ ขี่ช้าง ม้า วัวแล้วก็ควาย โอ้ยขี่ได้หมดเลย ยกเว้นอย่างเดียวที่ยังไม่ได้ขี่
อะไรอ่ะ
ศรรามไง ยังไม่ได้ขี่ใช่ไหม
พูดยังไงชอบบ่น
แหม
เมื่อก่อนนะขี่ไม่ได้หรอก
ทำไม
เพราะยังไม่ค่อยแข็งเดี๋ยวนี้เริ่มแข็งและขี่ได้
เฮ้ย หมายถึงอะไรเนี่ย
มอเตอร์ไซค์ไง
อ๋อ นึกว่าไอ้นั่นน่ะสิ
อะไร
มอเตอร์ไซค์ไงอะ
องค์หญิงไม่สนใจขึ้นรถบัสมั้งเหรอ
โอ๊ย
ที่นั่งมันเยอะนะองค์หญิงนะ
ไม่ชอบหรอกรถบัสนะมันช้า
มันช้าแต่ว่ามันก็ถึงชัวร์นะองค์หญิง
โอ๊ยไม่ชอบโจ๊กอะเละเทะ
เราก็สั่งใส่ไข่ใส่หมูเด้งก่อนสิ
แหมมีแรงเด้งใช่ไหม
มี มันอะไร อยากให้ลองเชียร์
หล่อนขึ้นไปด้วยนะเพคะ
ถ้าหากว่าเจ้าตัดสินใจจะไปกับพี่ พี่ก็จะไม่ขัดใจเจ้า
น่า
ถ้าฉะนั้นเจ้า รอพี่ที่นี่พี่จะไปนำอาชามารับเจ้าในวันนี้
จริงนะเพคะ
มาหญิงขึ้นมาลาวันนี้พี่ค่ะ
โอ๊ยจะได้ขี่ม้า
ขี่คู่
ว่าพรางทาง
นะครับสำหรับเดือนธันวา
ได้เลย
ศึก12ราศีครับทางช่อง3ติดตามกับพระเอกศรราม สำหรับงานในคืนนี้ก็จะขอกราบขอบคุณ ตระกูลของอิ่มละเอียดนะคุณพ่อสม พร้อมด้วยบุตรธิดาเขยสะใภ้ ได้ร่วมกันจัดงานให้กับคุณแม่พิงอิ่มละเอียด
เดี๋ยวรอสักครู่
แข็งแรงแข็งแกร่ง
องค์หญิงต้องรอเตรียมทำท่ารอ
หล่อมากเนี่ย ได้เลยได้เลยเดี๋ยวจะ
และวันที่ 1 ธันวาครับ
อ๋อ ต้อง อย่างนี้เลยใช่ไหม
ทีมงานของดวงแก้วรุ่งท่าเรือ
ไปดู ฉันอยู่นี่
มาทำการแสดงที่วัดหอมศีล ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกันด้วยครับพี่น้อง คืนนี้ชมศรรามน้ำเพชรแสดงอยู่ที่วัดหอมศีล2 คืนนะครับคืนวันพรุ่งนี้ทีมงานของอดิเทพฟ้ารุ่ง ลิเกจากจังหวัดสุพรรณบุรี พี่น้องชาววัดโบสถ์หลวง
อยากขี่
ใกล้แล้ว
พ่อโต สามโคกประทุมครับพบกันคืนวันพรุ่งนี้
องค์หญิงเตรียมขึ้น
เตรียมขึ้นเลย
พระองค์ท่านมารับแล้ว
ได้เลยไม่ต้องห่วง
ขึ้นมา
เอาแล้วครับเฮ้ย
องค์หญิง
เฮ้ย
ขึ้นดีๆ
แล้วเฮ้ย โอ้โหผิดเป้าหมายเลย
เอ้า หมามันพยศองค์หญิง เล็กใหม่
โอ๊ย
หมามันพยศ
มา
มามันพยศนะเรวดี
ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่
ก็พี่อยู่เฉยๆสิบังคับมาให้ดีๆนะอะไรนะ1 2 3
องค์หญิงจับแน่นๆนะพี่ค่ะ นี่ จะรอดไหมเนี่ย
เป็นไงเป็นไง
ลอยหน้า นี่ลอยหน้าเยอะๆน้องเน็ต
นี่ครับ มาตัวเดียวแต่ขี่ด้วยกันสองคน
ลอยหน้าอีกองค์หญิงลอยหน้าอีกกำลังสวยลอยเยอะๆลอยเยอะๆเอาอีก
น้อย
เอา
เอาเฮ้ย
นิดนึงอ่ะ
นิดเดียวพอ
ไปเถอะพี่
จับแน่นๆเฮ้ย
เฮ้ย
โอ๊ย มันไม่มีท่าอย่างนี้นี่นา
เฮ้ย เฮ้ย
พระองค์ท่านระวังโดนปั๊บเซล
ไปแล้วพี่
ทนทานเหลือเกินองค์หญิง โดนตีนม้ายังไม่เป็นไร
เมื่อมามันหนัก
ท่านี้ด้วยเหรอคะ
อึดเหลือเกิน
เลยสะบัดตกทางตกจากหลังมา
กอดแน่นๆ ไป
เอา เอ๊ะ
รอเลวดีด้วย รอด้วยส่งมาว่า รอด้วย
เอาเอ๊ะ ฉากนี้